สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถ Daylight Audi กว่าซ้ายกว่านะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน LED นะคะ ไฟต่ำค่ะ โปรเจคเตอร์จากทางร้านทุกตัวมีสูงต่ำในตัว เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกันค่ะ ไฟสูงค่ะ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะคะ ลูกค้าได้ทำการติดตั้ง โปรเจคเตอร์ Bi-LED รุ่น B1 นะคะ พร้อม Daylight Audi Style นะคะ ปิดไฟต่ำค่ะ เปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวเป็น step turn running ไฟเลี้ยววิ่งนะคะ สวยงามค่ะ สองข้างเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูแสงอีกทีนะคะ ไฟ LED เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะคะ สูงค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะคะ ขอบคุณค่ะ